นะครับในรุ่น MS2C นะครับ และก็โนวิกนะครับเราจะแข่งร่วมกันนะครับ มีทั้งหมด 8 คันด้วยกันนะครับ หมายเลข2นะครับอัครนิตรุ่งบ้านนะครับจากกาฬสินธุ์นะครับหมายเลข11อภิชัยรุ่งเจริญจากสิงห์บุรีหมายเลข19วิศรุตสารงามจากสุรินทร์ณัฐพลปัญญาเครือจากลำปางนะครับหมายเลข35สอนสนิทเจริญสุขครับหมายเลข47จากจันทบุรี94พิเชษอายุยืนจากชลบุรีสุพัฒนชัยผักเครือจากจันทบุรีครับหมายเลข132และหมายเลข164ธีรพัฒน์มองขุนทศจากนครราชสีมานะครับ และในรุ่นโนวิกนะครับหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือจากลำปางหมายเลข94พิเชษอายุจากชลบุรีหมายเลข164ธีรพัฒน์มองขุนทศจากนครราชสีมาครับ
แล้วตอนนี้เสียง
วัน นี้นอกเหนือจากบิ๊กบอสไทยแลนด์และเป็นตู่ไทยแลนด์แล้วนะครับเรายังได้ รับเกียรติจากเพื่อนร่วมอาชีพครับนายเหี่ยวจันทบุรีครับเป็นนักพากย์จากภาคตะวันออกครับจะมาร่วมเป็นผู้บรรยายภาคสนามด้วยครับ
และก็สนามนี้ครับความมันสนุกสนานและเกิดขึ้นแน่นอนครับเราทำการแข่งขันกันในโอเวอร์แข่งขันกันในรุ่น MX2C แล้วก็ MX2 Novice นั้นแข่งร่วมกันเลยทีเดียวครับเรามาจับตาดูครับรถหมายเลข11อภิชัยรุ่งเจริญครับแล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขที่ทุกๆสนามเห็นบิ๊กบอสบรรยายแล้ว132สุพัฒนาชัยผักเครือ
ครับเจ้าเต้ยนะครับเจ้าเต้ย
สีแดงเหมือนกันแล้วก็เวลาแข่งขันจริงนี่แม่ ยังไงก็จะเกาะกลุ่มและฉีกห่างไปคู่หนึ่งเอาละครับ
เอาละครับตอนนี้ไปอยู่ที่กลางสนามครับสัญญาณออกสตาร์ทจะเริ่มขึ้นแล้ว ออกไปแล้วครับ เรามาดูกันนะครับว่าใครจะเข้าโค้งก่อนนะครับ
ไปแล้วครับรู้สึกว่าจะเป็น132สู่พัทรชัยผักเครือหรือเปล่าถึงไหวถึงพลิกขึ้นไปก่อนเลยทีเดียวครับ
เจ้าเต้ยนะครับสุพัชรชัยผักเครือนะครับจากทีมงานเอ็กบัตเตอร์เลสซิ่งนะครับมาหลุดขึ้นมานำเลยรุ่นนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเกรดซีนั้นเขาเป็นรุ่นที่เขาคาดหวังไว้เป็นทีเดียวนะครับเรามาดูครับอภิชัยรุ่งเจริญตามติดมาด้วยนะครับสำหรับทีมงานของอภิชัยรุ่งเจริญป๋าเจ๋งและเจ๊หมูกบินบุรีก็ส่งแรงใจมาเชียร์อยู่ด้วยนะครับ
และก็อีกหนึ่งคันครับหมายเลข19วิศนุสายลางามจากเม็ดเบอร์เล็กซิ่งครับเด็กจูเนียร์ที่มาพ่อในรุ่นเกรดซีด้วยโอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวมาดูสนามนี้ครับเจ้าเต้ยสุวัฒนชัยผักเครือจะหนีน้องเพชรอภิชัยลูกเจริญออกหรือเปล่าครับ
ส่วนอันดับ3นะครับเรามองแล้วน่าจะเป็นอัคนิตรุ่งบ้านนะครับหมายเลข2นะครับอัคนิตรุ่งบ้านหรือไม่
โอ้โหจากยามาฮ่าศรีราชามอเตอร์คอร์ส MP Speed ผู้กองทิศครับ IRC DID MTK High Speed API Tech ด้วย
ตอนนี้นะครับป๋าเจ๋งและเจ๊หมูนะครับส่งแรงใจมาเชียร์หลานชายด้วยนะครับสำหรับน้องเพชรนะครับอภิชัยรุ่งเจริญหมายเลข11ครับทีมอนันต์ยนต์ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับ
เอาละครับล้อชนล้อกันเลยทีเดียวครับหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวผู้ชมภายในสนามนั้นวิ่งมันกันตู้หูกันเลยครับรวมไปถึงรถขับและขับ โอ้ตอนนี้ต้องชมกันสดๆสตรีมมิ่งกันสดๆเลย
1 2 3 4 5นั้นไล่ชิดติดเข้ามานะครับกลุ่มหลังนะครับกลุ่มหลัง มาอันดับที่3นั้นน้องเหนือนะครับวิรุธสารางานนะครับ
โอ้โหจาก
ที่สี่พิเชษอายุยืนนะครับนักแข่งจากภาคตะวันออกนะครับ
นี่แหละฉายาฉลามดำพัทยาครับจากสามตอนเจริญยนต์ครับบริษัททองคำแท้มาด้วยลูกชายป่าเล็กมาด้วย
เอาละครับผู้นำนะครับเจ้าเต้ยนะครับสุภัทรชัยผักเครือนะครับโอ้โหน้องเพชรไปลึกเลยครับมาไปลึกครับโอ้โห
มาดูละนาดชุดนี้นอกกับไหนนอกกับไหนยังไงครับพี่กรณ์
โอ้โหต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้น้องเพชรนะครับได้กำลังใจจากป๋าเจ๋งและเข้มหมุนจากกบินบุรีนี่คันเร่งนี่บิดสุดบอกไปเลยนะครับ
เอาและคู่นี้ถือว่าสะกดจิตผู้ชมทั่วประเทศไทยและก็ประเทศข้างเคียงกันเลยทีเดียวระหว่าง132เต้ยสุภัทรชัยกับเพชรอภิชัยรุ่งเจริญครับ
มาสนามนี้นะครับต้องโอ้ย ยังครับยังครับโอ้โห ตำแหน่งที่สองนะครับต้องเสียหลักไปนะครับน้องเหนือนะครับพิชุดสารงานขึ้นมายังครับเอาคืนแล้วเอาคืนแล้วยังเหมือนเดิมครับตำแหน่งที่สองยังเหมือนเดิมยังเป็นของอภิชัยรุ่งเจริญเหมือนเดิมครับ
เอาแล้ว โอ้โหเสียจังหวะชุกพลิกชุกพลิกไปหน่อยมาดูครับเจ๋งจูเนียร์ร้อนแรงเลยทีเดียวจากเลี้ยงโคเล็กครับน้องเหนือวิศนุสารงานเป็นจุดปูช้างจากจังหวัดสุรินทร์
ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับมานั่นเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับสำหรับอภิชัยรุ่งเจริญนะครับทำให้เจ้าเต้ยสุภัทรชัยผักเกลือนั้นลดความกดดันลงไปได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับตอนนี้สุภัทรชัยผักเกลือใช้ความเร็วนะครับเพื่อเป็นผู้นำนะครับจะนำได้ตลอดหรือเปล่าตอนนี้น้องเพชรเริ่มจะคิดติดเข้ามาอีกแล้ว
เอาแล้วน้องเพชรขยับเข้าไปแต่ด้านหลังน้องเพชรยังมีน้ำเหนือด้วยน้ำเหนือมาแล้วด้วย
น้องเหนือนะครับวิศนุสารงานนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับไล่ชิดติดเข้ามาเป็นอันดับที่3นะครับ มาตำแหน่งที่2ที่3นะครับในเหี่ยวตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้โห วันนี้ถ้าใครไม่ได้ชมครับรับรองได้เลยครับเสียอกเสียใจเป็นแท้แน่นอนครับมาดูกันที่ว่าน้องเพชรอภิชัยรุ่งเจริญนั้นจะติดตื้นจะเต้ยสุภัทรชัยผักเทือได้หรือเปล่าครับกับการแข่งขันกันอีกยาวไกลด้วย
สุภัทรชัยฝักเกลือนะครับตอนนี้เริ่มยืดแล้วครับน้องเพชรก็เริ่มจะตาม เอาละครับวิศนุสารงานนะครับวิศนุสารงานนั้นก็เริ่มติดเข้ามาอันดับ4ครับอันดับ4ก็เข้ามาใกล้แล้วครับสำหรับอันดับ4
อันดับที่ 4 นั้นอยู่ที่
อันดับ4นั้นเป็นของพิเชษอายุยืนนะครับ
ฉลามดำจากพัทยาครับ
อันดับ5นั้นเป็นของน้องโป๊เป๊สอนสิริเจริญสุขครับ
โอ้โหสอนสิริเจริญสุขยามาฮ่ามอเตอร์เล็กมิชลินต้นช็อปมาด้วย
เอาละครับตอนนี้ โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามจริงๆครับแล้วก็สนุกตื่นเต้นเร้าใจเป็นที่สุดเลยทีเดียวท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสามารถติดตามชมตามได้ทางเฟซบุ๊กนะครับพิมพ์มาที่ WROM 3ตัวนะครับน้องตุ้มนะครับ
โอ้โหชมกันสดๆเลยสตรีมมิ่งสดเลยชมกันทั่วประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียว โอ้โห
ส่วนการถ่ายทอดสดนะครับช่างวอเตอร์สปอร์ตทีวีจากต้นไอพีเอ็นนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนระบบการถ่ายทอดสัญญาณเป็นระบบ HD นะครับ
ตอนนี้นำมารอเลยทีเดียวครับสุพัฒนชัยทางเรือ132 เอทีฮอนด้าครับต้น NTK DAD ฮะสอนดอกเพียงอุทัยทวีชัยค้าไม้โกนช็อปแพ็คดอก5ดาวไม่คเนกครับแก่นดีไซน์เอ็กซ์มอเตอร์เลสซิ่งจันทบุรี
มาตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับรอบๆสนามนั่นฮือฮากันใหญ่เลยโอ้โหเอาละครับสุพัฒนชัยผักเครือจากทีมงานเอสมอเตอร์สปอร์ตจะหมดหรือไม่หมดจะหมดหรือไม่หมดน้องเพชรนะครับจากเอทีฮอนด้าเหมือนกันไม่ยอมครับน้องเพชรนะครับเพราะว่าได้แรงใจมาจากป๋าเจ๋งเจ๊หมูกบินบุรีส่งแรงใจมาเชียร์หลานรักจากจังหวัดสิงห์บุรี
เอาละน้องเพชรตอนนี้ ยัดเกียร์สี่ใส่เกียร์ห้าจะแขนขัดจะแขนสู้แล้วไปแล้วเพียงรายการครับมาดูหนุ่มน้อยคนนี้ครับจากกบินบุรีครับโอ้โห จะเอาได้หรือไม่ได้
เราติดเข้ามานะครับไม่เกี่ยวครับไม่ห่างนะครับไม่ห่าง ตอนนี้อันดับ1อันดับ2นะครับไม่ห่างนะครับส่วนอันดับ3นั้นห่างไปนิดนึงครับ
เอาละน้องเหนือพิศรุตสารางามหลุดตกไปนิดนึงมาดูอันดับ4กับ5หลุดเข้ากล้องมาแวบนึงครับระหว่างฉลามดำพัทยากับน้องพุทธเพชรสอนสิริเจริญสุขจากจังหวัดจันทบุรี
มานะครับตั้งแต่ภาคตะวันออกตอนนี้นะครับว่าร้อนแรงเหลือเกินครับสำหรับสุภัทรชัยผักเครือลูกชายของพ่อต้อยนะครับที่ประกอบอาชีพทำสวนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับสำหรับเจ้าเต้ยสุภัทรชัยผักเครือ
นี่แหละอูอยู่ตรงตลาดมะขามตอนนี้ปิดอู่ตลอดเลยไม่ค่อยได้เปิดอู่ครับพาลูกชายมาซ้อมภายในสนามและตอนนี้ภายในสนามนั้นทำได้สวยเลยด้วยมาดูฮะอันนี้คู่ชิงที่ 4ที่ 5นอกกำไรเรียบร้อย
ไม่ร้อยก็เรียบไม่เรียบก็ร้อยครับโอ้โหนี่น้องเพชรครับไล่จริงครับ ไล่กดดันสุภัทรชัยผักเครือฮอนด้าทั้งคู่ครับฮอนด้าทั้งคู่เลยทีเดียว
โอ้โหสีแดงๆทั้งคู่เลยเอาละน้องเพชรตอนนี้เริ่มประชิดติดขอบล้อหลังของเจ้าเต้ยสุพัฒนชัยพาเครือแม่ถึงว่า เสียจังหวะไปผมว่ารับรองสนุกสนานแน่นอนครับ
ต้องยอมรับครับไม่เดียวครับว่าสนามนี้นะครับไม่ว่าสุภัทรชัยผักเครือหรือว่าจะเป็นน้องเพชร
อภิชัยลูกเจริญ
ครับโอ้โหเรียกว่าการฟิตซ้อมมาดีมากๆ
ทุกคนทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อ้าววิศรุตสารงามก็ไม่เบานะครับวิศรุตสารงาม
โอ้โห เอาละติดอีกครั้งหนึ่งครับปิ๊กบอลครับเอาอีกแล้วหัวใจจะวายแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับระหว่างทีมงานช่างเอ็กซ์และทีมอนันต์ยนต์ครับอ้าวว่ายังไงครับเจ้าเต้ยจะหมดหรือเปล่าส่วนน้องเพชรบอกเหลือเหลือครับน้องเพชรครับอภิชัยลูกเจริญบอกว่าเหลือครับไล่อยู่ครับไล่อยู่ในกับนอกโอ้โห
โอ้โห ไหน ได้ไม่ได้โอ้โหเอาอีกแล้ว
นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆ
ยังไม่ได้ครับใครเป็นโรคหัวใจแนะนำให้ดมนี่เลยสมุนไพรพรมรังสีด้วยเดี๋ยวหัวใจจะวายไป
เอาละครับตอนนี้
ตอนนี้ผ่านไปแล้วครับ8 นาทีครับการแข่งขันยังไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โห
โอ้โหยัง ครับ เต้ยจะหนีได้หรือเปล่าครับเจ้าเต้ยครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเป็นบริษัทเอพีฮอนด้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
แต่เงินรางวัลไม่เหมือนกันครับเอาละครับตอนนี้น้องเพชรนั้นสะกดรอยตามไม่ยอมให้กันได้ไกลๆเลยทีเดียว
โอ้โหวันนี้ดูแล้วรถน้องเพชรวิ่งด้วยนะครับ
และพระจันทร์ส้ม IPS นั้นแพร่ภาพสดได้สวยงามชัดเจนกันเลยทีเดียวครับบิ๊กบอสครับ
หมายเลข35นะครับเกิดอุบัติเหตุล้มลงไปนะครับ
หมายเลข35ณัฐพลปัญญาเถือจากลำพูนสแตนเลสจากจังหวัดลำปางครับประสบอุบัติเหตุล้มลงไป
มานักจากภาคเหนือนะครับ ขึ้นมาแข่งต่อได้ครับขึ้นมาแข่งต่อได้แล้ว เรามาดูกันที่หนึ่งที่สองครับที่หนึ่งที่สองครับท่านผู้ชมท่านนอกสนามว่าขึ้นได้ไม่ได้ขึ้นได้ไม่ได้ป๋าบอกว่าขึ้นได้ขึ้นได้
นี่ โอ้นี่ถามจริงๆนะทุกสนามนี่เองจะไล่กันอยู่อย่างนี้ไม่ให้
เรียบร้อยเรียบร้อยไปครับ
ผู้ชมเห็นไอวายกันเลยหรือไง
ไหนครับไหนกับนอกยังไม่ได้ครับได้ยังปิดลายอยู่
ได้ไหมไม่ได
ยังครับยัง
้ โอ้โห
ก็น่าตั้งนะครับอภิชัยลุงเจริญน้องเพชรนั่นเลวน้ำเงินนะครับตอนนี้ป๋าเจ๋งเจ๊หมูบอกว่าแหม หลานฉันนี่สุดยอดไปเลยทีเดียว
ใจเจ้าเตยก็คิดโอ้โหชาติหนีชาติอื่นมามากมายกายกองชาตินี้เองนี่ครับเหนื่อยจริงๆเหนื่อยใจเหลือเกินครับเพชรอภิชัย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไม่รู้ครับตอนนี้อภิชัยลุงเจริญนะครับก็พยายามอยู่ตลอดเลยนะครับทุกรอบของการแข่งขันนะครับตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วประมาณ9 นาทีครับ เวลาผ่านไปแล้ว9 นาทีนะครับยังพอมีเวลาครับสำหรับผู้นำและผู้ตามอยู่ในขณะนี้
เอาแล้วตอนนี้น้องเหนือที่รู้สาระงานผมได้เหี่ยวอยู่ที่ไหนยังไม่อยู่ในจอทีวีเลย
มาแล้วครับมาอยู่อันดับที่3ครับที่เป็นสลางามนะครับ
ยังอยู่อันดับที่3ครับหนุ่มน้อยเมืองช้างให้หนุ่มกันตึกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
ป้าจะหมดหรือเปล่าครับน้องเพชรจะหมดหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เอา
ขึ้นมาแล้วครับ
ยังไงได้ไม่ได้โอ้โห
ขึ้นแล้วครับ อภิชัยลุงเจริญขึ้นมาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อภิชัยลุงเจริญครับขึ้นมาแล้ว
เสียงกรี๊ดกราดโอ้โหเอาแล้ว
โอ้โห ขึ้นมาแล้วนะครับใช่มีปัญหาหรือเปล่าครับรถใช่มีปัญหาหรือเปล่า
โอ้โห
รถของสุภัทรชัยถอดได้แล้วด้วยถอดได้แล้วด้วย
โอ้โห
สุภัทรชัยผักเกียร์ถอดได้แล้วรถมีปัญหาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม
เอาแล้วเจ้าเต้ยยังไงเหนือมาแล้ว
รถมีปัญหาแน่นอนครับ ยอมแล้วด้วย
เหนือไปอีกคันหนึ่งแล้วด้วยโอ้โห
รถเป็นปัญหานะครับ
บอกตรงๆเลยครับผู้ชมครับน้ำตามันจะไหล
เอาละครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ132
ตอนนี้พ่อเล็กนะครับส่งสัญญาณโทรศัพท์ไปหาป๋าเจ๋งและเจ๊หมูกบินบุรีแล้ว
โอ้โหและทำไม่รอเลยน้องเพชรอภิชัยลูกเจริญหน้าห่างหลังห่างด้วยไปแล้วครับ
วันนี้เฮียอนันต์ยนต์บอกว่าเป็นไงครับเป็นไงครับถึงผมแก่แล้วผมก็ทำเครื่องได้แรงเห็นไหมครับ
อภิชัยลุกเจริญ AP Honda IRC DID YFF TNS W ป๋าเจ๋งอนันต์ยนต์
โอ้โหน่าเสียดายนะครับสำหรับเจ้าเต้นะครับสุพัฒนชัยผักเครือ
ไทยลงไปหนึ่งคันครับไทยลงไปหนึ่งคัน
รถสุพัฒนชัยผักเครือนั้นมีปัญหาแน่นอนครับตำแหน่งที่สองเป็นของวิศนุสารงามครับ
ภายในสนามนั้นมีรถล้มอยู่หนึ่งคันครับตอนนี้ฮะยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเบอร์อะไรเอ่ย โอ้โห
ตอนนี้เรามองไม่เห็นแล้วนะครับสุพัฒนชัยผักเครือนะครับ
ไม่อยู่
รถน่าจะมีปัญหานะครับ
ตอนนี้
เอาละครับตำแหน่งที่สองนะตกเป็นของวิศนุสารงามนะครับหมายเลข19
กล้องไปจับอยู่ที่หมายเลข47ครับจากน้องปุ๊กเป้จันทบุรีสอนสิริเจริญสุข
น้องโป๊เป้สอนสิริเจริญสุขนะครับอยู่อันดับที่3นะครับ
แล้ววันนี้ FC น้องเพชรนั้นรู้สึกว่าขาวสวยหมวยอึมมาเชียร์ตั้งแต่วันศุกร์กันเลยทีเดียว
เขาเรียกว่ากองเชียร์นั้นนะครับมากันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกองเชียร์ของน้องเพชรอภิชัยลูกเจริญครับวันนี้พ่อเล็กบอกว่ามีความสุขที่สุดครับเพราะว่าลูกชายนั้นยังนำอยู่นะครับ
แล้วก็กองเชียร์น้องเพชรเนี่ยเล่นเอาไหนเหี่ยวกับบิ๊กบอสนี่นอนไม่หลับมา2 คืนเลย
กองเชียร์มากันเยอะนะครับตอนนี้มาการแข่งขันนะครับการแข่งขันผ่านไปแล้วกี่นาทีครับ
ตอนนี้การแข่งขันผ่านไปแล้วทั้งหมด12 นาทีครับบิ๊กบอสครับ
การแข่งขันผ่านไปแล้ว12 นาทีนะครับ ยังมีเวลาครับยังมีเวลา
เหลืออีก3 นาทีบวกอีก2 รอบครับกับโอ้โห รอมาเลยฮะน้องเพชรอภิชัยรุ่งเจริญ อันดับที่2ตอนนี้บิ๊กบอสครับก็น่าจะเป็นหมายเลข19วิศรุตสารงามครับจากเวสเบอร์เลสซิ่ง ได้เข้ามาแล้วด้วยเหรอโอ้โหไอ้น้องเหนือไอ้หนุ่มกันตึม
มาแล้ววันนี้มือกล้องจากทีมอนันต์ยนต์นะครับเดินยิ้มเลยนะฮะเพราะว่าน้องเพชรนะครับขึ้นมานำอันดับที่1อยู่ณขณะนี้
มาแล้ว ไล่เข้าไปแล้วใช่ไหมบิ๊กบอส
โอเคครับสอนสิริเจริญสุขครับอยู่อันดับที่2ครับอันดับที่3เป็นของใครไม่เหี่ยว
อันดับที่2เบอร์19ในจอทีวีตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยนี่น้องเหนือวิศรุตสารางามครับ
ยังอยู่นะครับน้องเหนือของเรายังอยู่นะครับแต่ท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะอันดับที่2หายไปไหนนะครับยังไล่อยู่นะครับยังไล่อยู่ สนามตรงนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับป๋าอึดนะครับเจ้าของสนามเตชะมาคอสเซอร์กิตนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสนามให้กับเกมการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยสนามเดียวในครั้งนี้ให้กับพวกเรานะครับ
เอาแล้วติดเข้าไปอีกแล้วติดประชิดกันเข้าไปอีกแล้ว
โอ้ทีมงานเวสเบิร์นนะครับ
เหลืออีกประมาณเกือบ4 รอบสนามน้องเหนือวิศรุตสารงามครับเด็ก เหนือด้วยขึ้นไปแย่งพื้นที่เกตซีกันเลยทีเดียว
เอาละสิ เอาละครับขึ้นไปข่มน้องเพชรนะครับน้องเพชรจะหมดหรือเปล่านะครับมากน่าเสียใจครับน่าเสียใจและน่าเสียดายกับ สุภัทรชัยผักเครือนะครับ
เอาแล้วตอนนี้เอาแล้วอันดับที่3นี่ครับ47ครับสอนสิริเจริญสุขห่างเลยทีเดียวจากอันดับที่2แล้วเจ้าเต้ยสุพัฒนชัยผักเกลือตอนนี้ขี่ไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วยครับบิ๊กบอล
ตอนเนื่องจากว่ารถมีปัญหานะครับน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
ไม่ทราบ
ตอนนี้เรามาดูครับหมายเลข11ครับน้องเพชรนะครับจะหนี เจ้าวิศรุตสารงามได้ขนาดไหนนะครับจะหมดหรือเปล่าจะหมดหรือเปล่าครับต้องถามทีมงานของเฮียนันยนว่าจะหมดหรือไม่
ผ่านรอบนี้ไปแล้วครับบิ๊กบอสก็น่าจะเหลืออีกสักประมาณ3รอบโดยประมาณครับต้องมาดูฮะเด็กคนนี้ครับจะไล่น้องเพชรอภิชัยรุ่งเจริญเป็นไปหรือเปล่า
วันนี้ทีมงานเว็บเบิร์ของเรานะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ เอาอีกครับมาอีกแล้วครับเริ่มจะมากันอีกแล้ว
เอาแล้ว
อันดับที่3ที่4ครับไล่ชิดกันมา
เอาแล้วสองรอบสุดท้องน้องสุดท้าย
อีก2รอบสนามครับ
โอ้โห
ตอนนี้ต้องไปถาม หัวใจของพ่อเล็กนะครับจากสิงห์บุรีว่ายังไงครับ พ่อเล็กบอกไม่มีปัญหาครับลูกผมแรงเหลือๆ
วันนี้ถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวครับกับพ่อแม่พี่น้องชาวเตชะมาคอสเซอร์กิตครับขอบคุณไปยังคุณแองจี้ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ด้วยป๋าอืดด้วยนะครับคุณวีรพงษ์เตชะมารวมไปถึงผู้จัดการสนามฮะน้ำเบิกครับคุณชวลิตรอดสิริด้วยนะครับ
ครับพวกเราชาวสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับก็อำนวยอวยพรนะครับให้สุขภาพของป๋าอึดนั้นมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับวงการของเรานะครับคนดีๆอย่างนี้หายากนะครับในวงการของเรานะครับเขาเรียกว่าทำดีจากใจครับทำมาจากข้างในครับนี่คือจิตวิญญาณของป๋าอึดเตชะมาคอสเซอร์กิตครับ
เพื่อที่ในโอกาสข้างหน้าโอกาสครั้งต่อไปเราจะได้กลับมาที่นี่กันอีกกับรายการ FMSCP Thailand Supercross ครับ
เอาละครับเหลืออีก2รอบสนามครับท่านผู้ชมครับเหลืออีก2รอบสนามเท่านั้น
เอาแล้วตอนนี้
อภิชัยรุ่งเจริญนั้นจะประคองรถได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ผ่านมาแล้วตรงนี้จะเหลืออีกรอบเดียวครับถ้าผ่านตรงนี้แล้วจะเหลืออีกรอบเดียว
อีกหนึ่งยอดของอภิชัยรุ่งเจริญและก็น้องเหนือวิสรุตสารางามครับเอาละรอบนี้น้องเหนือประชิดติดขอบมาได้หน่อยหนึ่ง
ตอนนี้คุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับรับโทรศัพท์จากป๋าเจ๋งและเจ๊หมูกบินบุรีนะครับ
กำลังโทรเข้ามาเลย
ว่า บอกว่าดีใจกับน้องเพชรเล็กเลยนะครับเป็นหลานรักนะครับโอ้โห เอาละครับป๋าเจ๋งเชียร์อยู่ที่กบินทร์บุรีนะครับว่า
ผมว่าชาวกบินบุรีตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานกันแล้วเปิดมาทางนี่เลยทางโทรศัพท์ก็ชมกันได้พิมพ์ไปที่
ฮะ WROOM 3ตัวนะครับ
อยู่ที่ไหนก็ชมได้
ทั่วโลกครับเราถ่ายทอด live streaming นะครับทางเฟซบุ๊กอีกหนึ่งช่องทางนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวครับและก็มาถึงรอบสุดท้ายน้องสุดท้ายของน้องเพชรอภิชัยรุ่งเจริญครับ มาแล้วต้องจับมาแล้ว
เอาละครับตอนนี้นะครับจะผ่านธงตามหมากรุกแล้วครับสำหรับอภิชัยรุ่งเจริญนะครับจาก AP Honda อนันต์ยนต์ครับ ได้ไม่ได้สนามนี้จะได้ไม่ได้คาดหวังมาหลายสนามแล้วนะครับพ่อเล็กบอกว่าโอ้โหผมหวังจากลูกคนนี้มาหลายสนามแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหกองเชียร์นะครับ
เหลืออีกไม่กี่โค้งแล้ว
ครับ
มีกล้องเตรียมกล้องครับมีโทรศัพท์เตรียมโทรศัพท์เนินนี้เล่นท่าแน่นอน
วันนี้พี่ตุ้มกับพี่ต้อมนะครับจาก AP Honda นะครับบอกว่าดีใจด้วยนะครับ
และแล้วหมายเลข 11 อภิชัย
อภิชัยรุ่งเจริ
AP Honda IRC DAD YSS PNS สเตปฝาเจ๋งอัดลันยนต์
ญ ทำได้นะครับทำได้แล้วครับ
ทำได้
พ่อเล็กจากสิงห์บุรีบอกว่าลูกทำได้แล้วนะครับ
และอันดับที่2ตามติดตามมาด้วยน้องเหนือครับพิศรุตสารงามจากเวทเบิร์นเล็กซิ่งครับเด็กจูเนียร์จัดว่าเด็กครับ
นี่อีคิวนะครับอีคิวจากเวสเบิร์นบอกว่าดีใจด้วยน้องเหนือนะครับสามารถทำได้เป็นอันดับที่2นะครับ
และอันดับที่3ก็น่าจะเป็นสอนสิริเจริญสุขยามาฮ่ามอเตอร์เหล็กมิชลินเดนช็อปคันนี้
นี่ครับทีมงานของสนธยามอดิฟายนะครับเป็นผู้จูนรถให้ด้วยใช่ไหมครับน่าจะใช่นะฮะ
โอ้โห
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการแล้วเดี๋ยวเรามาทำพิธีมอบรางวัลกันครับ
สักครู่ <laughs> เชิญครับ